สังคมที่มันเฟื่องฟูเรื่องของมูเตลูหรือความเชื่อพวกนี้เนี่ยมันสะท้อนว่าสังคมนั้นเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วก็ต้องการที่จะหนีออกไปจากภาวะนี้นะครับต้องการจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ว่ามันมองไม่เห็นทางอื่นนะครับที่จะช่วยเขาเนี่ยก้าวไปสู่ชีวิตที่ดีแบบนั้นได้นะครับ เรื่องของความเชื่อเนี่ยนะครับนะโดยเฉพาะไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าสายมูเนี่ยมันสัมพันธ์อยู่กับความกลัว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาลำบากอยู่แล้วเนี่ยเขากลัวจะต้องลำบากมากขึ้น ส่วนคนที่อาจจะสุขสบายอยู่แล้วอ่ะก็กลัวชีวิตที่สุขสบายของตัวเองอ่ะมันจะหายไป แล้วก็ยิ่งในปัจจุบันก็จะเห็นว่าคนที่เขาเป็นคนที่สนใจเรื่องนี้จริงๆก็คือคนชั้นกลางในเมือง คนรุ่นใหม่จำนวนมากเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยู่ภายใต้การกดดันนะครับไม่ว่าจะจากองค์กรศาสนาครอบครัว แล้วเขารู้สึกว่าไอ้ตัว สถาบันที่มัน establish แบบนั้นแล้วเนี่ยนะครับก่อตั้งมาเป็นสถาบันแข็งๆแล้วเนี่ยมันไม่ตอบสนองนะครับต่ออะไรหลายอย่างของเขา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแม้ว่าเขาจะปฏิเสธตัวสถาบันตัวองค์กรทางศาสนาหรือความเชื่อ แต่เขาก็ยังมีความต้องการทางความเชื่ออยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวมูเตลูหรือไสยศาสตร์ซึ่งมันไม่ได้มีองค์กร มันไม่ได้มีสถาบันนะครับมันไม่ได้มีนักบวชเข้ามากำกับบังคับกฎเกณฑ์ทางศีลธรรมหรือว่ามารู้สึกให้ความรู้สึกว่ากดขี่เขาเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าทำไมคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาถึงหันมาสนใจของพวกนี้มากขึ้น
ทุกคนครับทุกเพศทุกวัย ทุกฐานะไม่ว่าจะร่ำรวยจะยากจนทุกคนมีความอยากเหมือนกันหมดทุกคนมีความทุกข์เหมือนกันหมดทุกคนเนี่ยต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจต้องการบางอย่างที่เป็นที่พึ่งอยู่แล้วมีครับเยอะแยะครับ หรืออันนี้อาจจะดูซอฟต์มาหน่อยพวกสีผึ้ง อะไรอย่างนั้นครับ หลอกไหมครับ <laughs> มนุษย์ต้องการผลพอมนุษย์ต้องการผลเนี่ยโดยทั่วไปแล้วอ่ะมันก็จะมีแค่คนบางคนที่รู้สึกว่าฉันต้องสร้างเหตุเพื่อให้มันได้ผลแต่บางคนก็รู้สึกว่าแค่พอฉันต้องการได้ผลนะอะไรก็ได้วิธีไหนก็ได้เสกขึ้นมาก็ได้พอคนมูไปเรื่อยๆก็จะรู้เองว่าไม่จริงก็มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีใครหรอกที่บอกว่ามูตลอดแล้วมีอย่างนี้ตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาให้ตลอดอะไรเงี้ยมันมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ มันต้องสร้างเหตุครับ
ตอนปี สองพันสิบแปด เนาะคือตอนนั้นเพื่อนสนิทชวนไปมูที่คำชะโนด ตอนนั้นก็เลยไปมูว่า เอ้ย ขอให้เราได้เล่นละครเรื่องนี้แล้วกันเนาะ ไหนๆแบบเราก็มา มาถึงคำชะโนดแล้วก็เลยมาขอพรเกี่ยวกับ เกี่ยวกับพญานาคซะเลย ปรากฏว่าได้รับเลือกเล่นค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเราจะมูเพื่อให้เราแบบรวยขึ้น หรือว่าเราจะมูเพื่อขอแบบความจนจงหายไป คือจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นมันเป็นปัจเจกบุคคลมากกว่าเนาะ คือยินก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่าขอขอมูเพื่อแบบเฮ้ยให้รวยขึ้นหรืออะไร ยินก็จะมูว่าเอ้ยขอให้งานเนี้ยมันสำเร็จลุล่วงมากกว่า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในส่วนของเม็ดเงินถ้ามันจะเข้ามา มันจะเข้ามาเพราะว่าสิ่งที่เราทำมากกว่าค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะหลักของการมูอ่ะมันไม่ใช่ว่าเรามูอย่างเดียวแล้วเราไม่ทำอะไรเลย คือการมูอ่ะมันเป็นการที่จะส่งเสริมในสิ่งที่เราอ่ะกำลังปฏิบัติอยู่หรือกำลังทำอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็เราอ่ะอยากจะให้แบบว่าเป้าหมายของการปฏิบัติตรงนี้ของเราความตั้งใจของเรามันไปถึงในจุดจุดหนึ่งที่เราต้องการนั่นเองค่ะ
เป็นวงการเลยนะ ก็คนอยากเข้าวงการมูก็ลองดูครับ ก็สนุกดีเข้าให้เข็ด เข้าให้เข็ดก็เรียนรู้ไปเรื่อยเราก็จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วว่าชีวิตเราจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับมือเรา มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำ
มันเป็นการดีที่เราจะให้เวลาในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับมันด้วย ใช่ไหมครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ทำตามๆกันไปเนาะแล้วก็บางทีมันก็เลยเหมือนกับเออเรายังไม่แน่ใจเลยว่าสิ่งที่เราจะเชื่อหรือสิ่งที่เราจะชอบมันคืออะไรกันแน่ สนใจเรื่องพวกนี้ได้ครับ แล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่สนุกดี แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ศึกษาหาความรู้ด้วยครับ
Night at the Museum คนสายมู เชื่อให้สุดแล้วหยุดที่ศรัทธานะครับ ผมเนี่ยจะมาพูดในช่วง Faith Talk นะครับ จะมาไขข้อข้องใจทุกเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อพลังและในเรื่องของศาสตร์แห่งการพยากรณ์ครับ มาพบกับผมได้นะครับในวันที่ สิบหก ธันวาคม หนึ่งทุ่มจนถึง หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า นะครับ และที่สำคัญนะครับ เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ พบกันที่ Museum Siam นะครับ MRT ทางออกสนามชัยนะครับ แล้วพบกันนะครับ